สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะอาจากพ่อเจริญศิลป์นะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องคะแนวทางของพ่อเจริญศิลป์มื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดีแอด
จ้า
ยินอยู่บ่
ได้ยินพอดีค่ะได้ยินชัดอยู่ค่ะ
เออเออเอาเอารัฐบาลไทยคือเก่าล่ะ
ได้ค่ะพ่อคะ
เออแล้วได้จะว่าแลนดูดลงล่างเจ็ดก็ได้เนาะ
ค่ะ
เออเอาเอาไหม
จ้ะ
ตัวเก่าล่ะเจ็ดกับห้าเด้อ
เจ็ดกับห้าตัวอันวิ่งที่พ่อ
แม่นตัววิ่งละเจ็ดกับห้า
วิ่งเจ็ดกับห้าค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
สามสามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
สามห้าแล้วก็ เอ่อหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
อืมแล้วก็บนกันล่างเอา คือว่าว่ามันจะบ่แล่นลงไปดอกมันลงไปแล้ว
อืมบนกันล่างวะที่พ่อ ค่ะ
สามตัวก็ศูนย์เก้าเจ็ดกับ สี่เก้าห้าเด้อ
ศูนย์เก้าเจ็ดกับสี่เก้าห้าค่ะ
แม่น
ค่ะพ่อ
อ่าก็มีซ้ำนี่ล่ะว่านี่ให้เป็นแนวทาง
เออ
เอฟ ซี
จ้าพ่อ
อ่าบ่จักได้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
จ้า
เฮ็ดไปจังใดได้จังใดก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะ
จ้าพ่อ
จังซั่นล่ะแอด
จ้าพ่อโอ้ยพ่อเป็นยังไงฝนดีมาทั้งบ้าน
เออ เออหวัดดีหวัดดี
จ้าจ้าพ่อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพ่อเจริญศิลป์นะคะ อ่า แนวทางอ่ารัฐบาลไทยวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พอเราให้วิ่งเจ็ดกับห้าค่ะพี่น้องคะวิ่งเจ็ดกับห้านะคะแนวทางมีเก้าเจ็ดเก้าห้าสามเจ็ดสามห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะคะสามตัวศูนย์เก้าเจ็ดสี่เก้าห้านะคะพี่น้องคะชุดนี้ เน้นหนักบนกันล่างเด้อพี่น้องเด้อหนักบนนะคะกันล่างนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจาก พ่อเจริญศิลป์ช่วงแรกนี่นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทาง อ่ารัฐบาลไทยนะคะแนวทางจากพ่อเจริญศิลป์ค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิงนะคะ นำไปพิจารณาเบิงค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะคะ เอาพี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะอ่าแนวทางของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์อ่าเข้ามาเด้อพี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอ่าเซียนหรือว่าอาจารย์ท่านใดนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องมีคำถามอันใดนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้นะคะพี่น้องคะแอดก็ได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะพี่น้องบางเทื่อแอดก็สิอาจจะตอบช้าไปนิดนึง ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนหลายๆ นะคะพี่น้องคะขอโทษขออภัยหลายๆเลยนะคะไปพี่น้อง โอ้ยยุงหน่อยก็หลายหลายดิพี่น้องยุงหน่อยบ้านอันบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ยยุงหน่อยหลาย กัดเฮาแป๊บเดียวนี่ กัดเฮาแป๊บเดียวนี่ค่ะ ท้องไอ้ไข่เต็มท้องเอ้ยบ่แม่น <laughs> เลือดเต็มท้องเลยเด้พี่น้อง อืม แล้วก็คันบัดนี้ตัวน้อยๆยุงลายน่ะแม่พี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เอาพี่สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องอ่าคอมเมนต์นั่นยุงมาอีกแล้ว คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อว่าจังใดนะคะพ่อแม่พี่น้องมีคำถามหรือว่าอีหยังอันใดนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะจุดนี้ของพ่อเจริญศิลป์เนี่ยเล่าเน้นบน แล้วก็กันล่างนะคะพี่น้องคะเป็นบนกันล่างนะคะโอ้ยยุงกัดหลายหลายพี่น้อง อืมขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง กัดไหมยุงก็ได้ก็กัดจังนี้พ่อแม่พี่น้องคะ เอาคลิปนี้แอร์ก็สิบอกให้เต็มแปดนาทีคือเก่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อพอเราก็บอกให้นาทีกว่าๆนี่ล่ะ นาทีกว่าๆนี่ล่ะพี่น้อง แอดก็แฮงเป็นคนเว้าบ่เก่งพร้อมบัดนี้อืมก็เลยสิได้เว้าต่อไปอีกอะเจ็ดนาทีหกนาทีหก หกนาทีเจ็ดนาทีพุ่นล่ะพี่น้องสำหรับคนที่เว้าบ่เก่งหกนาทีเจ็ดนาทีนี่ก็โดนโดนดิพี่น้อง อืมแอดแฮงก็บ่แม่นคนเป็นคนที่ มีคำเว้าหลายนั่นนะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พากันกินข้าวไปเนาะพี่น้อง พ่อพี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางใด คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อภาพชัดบ่เสียงชัดบ่นะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องค่ะ พากันกินข้าวอันแล้วไปเนาะข้าวแลง กินกับอีหยังข้าวก็ได้ เบิ่งด้วยก็สิเฮ็ดคลิปนี้แล้วก็จังค่อยสิได้ไปกินนี่พี่น้องตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าๆแล้วสิสี่ทุ่มแล้วอือสามทุ่มสี่สิบห้าก็คิดว่าสิลงคลิปนี้ ให้จบมานะพี่น้องคะสำหรับอ่าแรงนี้นะคะพี่น้องคะมื้ออื่นก็จังค่อยโทรหาอ่า แนวทางแต่ละแนวทางใหม่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิลง สิลงให้หมดนี่ล่ะพี่น้องคะอีกคลิปคลิปเดียวนี่ล่ะอีกคลิปนึงของพ่อเจริญศิลป์ก็สิลงให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ มานบ่พี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอัน ไปหาเห็ดกันไปมานบ่น้อสันดีพ่อแม่พี่น้องคะทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ล่ะติเนาะก็อันกับอันฝนตกนี่ก็สิมีทั้งเห็ด ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ อันน่ะบ่สนาสนาสิสิหาเดิพี่น้องเด้อ เออของกินหลายอยู่ถ้าถ้าฝนตกนี่ก็ของกินมีของกินหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะใครกว่าอันหน้าแล้งอยู่ มีเห็ดก็พอได้เก็บเห็ด เก็บดอกกระเจียวนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ อยู่ทางชัยภูมิบ่แม่นเป็นอันไอ้ดอกกระเจียวบ่แม่นออกหลายหรอบ่แต่ก่อนนี่แอดมีเซียนทางชัยภูมิผู้หนึ่งเพิ่นว่าช่วงนี้ล่ะ ดอกกระเจียวสิออกงามขนาดเต็มทุ่งเลยว่าซั่นแล้วว่า อืมถ้ามีโอกาสก็อยากไปเที่ยวอยู่เดะทางชัยภูมิพ่อแม่พี่น้องให้มีค่าน้ำมันก่อน สิไปเที่ยวอยู่ดอกทางชัยภูมิ อ่า ก็เป็นตาอุดมสมบูรณ์น่ะนะพี่น้องคะเพิ่นว่ามีดอกกระเจียวหลายหลาย อืม เอาพี่น้อง อีกนาทีหนึ่งนี่ล่ะ อีกนาทีกว่าๆนี่ล่ะกว่าสิสิเต็มสิเต็มแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะอีกนาทีกว่าๆล่ะพี่น้องคะอย่าเพิ่งไปไสเด้อพี่น้องเด้อ รับชมให้จบก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ของพ่อเจริญศิลป์เนี่ยอีกหนึ่งนาทีกว่าๆเนาะไอ้ก็สิเว้าให้เต็มแปดนาทีล่ะพ่อพี่น้องคะเพราะเราก็เว้าให้น้อยๆนึงเนาะ คิดยากอยู่ดิพี่น้อง <laughs> แนวทางใดที่เว้าให้น้อยแล้วโอ้ยมันคิดยากจักสิ หาคำใดมาเว้าหั้นนะพ่อพี่น้องคะแอดก็แฮ่งคน เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง นั่นยุงน้อยมาแล้ว ยุงน้อยตอม ยุงหลายอีหลีที่พี่น้อง โอ้ยตอนนี้ทั้งเว้าไปทั้งอยากนอนไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้องค่ะสามทุ่มกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะสามทุ่มสิสี่ทุ่มแล้วก็อยากนอนไปพร้อมตาก็สิบ่มื่นแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอืม เฮ็ดคลิปนี้แล้วก็สิไปกินข้าวจักหน่อยกินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำก็สินอนแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะมันก็ดึกพอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางมื้อนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อเจริญศิลป์นะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝาก กดติดตามค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลา ไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ